อ่อนๆ ผักแม็กผักสะเดาผักกระโดนและผักอีหิน <laughs> อืม ตึงตึงตึง Hello everyone everywhere สวัสดีครับทุกคนนะครับจากลูกอีสานพากินพาเที่ยว พี่น้องอ่ะมื้อนี้ มีนักแซ่บๆมาฝากพี่ตอนน้องคือเก่าครับอ่า ถือว่าเป็นเมนูคืออยากกินครับพี่น้อง เป็นก้อยขมครับก้อยขมอ่ะกับผักเคียงในไม้นี่ผักสะเดาครับ อู้ได้ผักสะเดามาได้คืออยากพี่น้อง แล้วก็ผักเม็กครับนี่ ผักเม็กงามๆเลยพี่น้องยอดงามๆเดี๋ยวมีมะระครับมะระแล้วก็ลูกโดดอ่ะพี่น้อง เมนูอ่ะ นี่ครับนี่แหละครับผักประมาณนี้ครับคุณหนาคุณตากันดีกับข้าวเหนียวร้อนๆนี่ บรรยากาศมื้อนี้พี่น้อง ทงหน้าใต้ตีนเขาเด้อมื้อนี้ กำลังแห้งแล้งช่วงเขาหนาหนาวครับอ่ะแซ่บๆกันครับ ก่อนที่แซ่บก็อย่าลืมนะครับ ภูพานซื้อครับวันที่เจ็ดมีนาคม <laughs> อู้หิวเขาพี่น้อง อืม ผักสะเดา เขาคัก อืมสอง อืม บรรยากาศคือเอาพี่น้อง ตอนเย็นๆ อืม อืม ขมบำลำพี่น้อง ผักแม็กผักสะเดา ผักกระโดนและผักอีหิน <laughs> จับกว่ากับปน สุดเท่านั้น อืม ลูกโดด ผักชีบ้าง เมื่อคืนหนาวพี่น้อง อืม อืม เนื้อแตกเนื้อแตนคือเก่า <laughs> ตายอ้วน เริ่มมาผ่ามาพี่น้อง อืม ช่วงนี้ ดอกสะเดานั่งออก อืม อืมอืม เข่าแห้งพี่น้อง อ่อนๆ อืม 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 เอาพี่น้อง อีกจักน้อย อืม ปนกุ้งปนกบ ผักเม็ก หืม กินน้ำแล้วแซ่บครับเมนูเนี่ย อืม อืมพี่น้อง อืม สุดเท่านั้น อ่ะ แล้วใกล้ชื่อมืดแล้วพี่น้อง เดี๋ยวน้องอ้วนเสี่ยวไปกินต่อครับโอ้ แซ่บแห้งครับมื้อนี้สำหรับ ก้อยขมครับกับผักเคียงนี่หลาย อ่อนซ้อนและผักสะเดาครับนี่เพิ่งออกครับออกอะไรลุงอ้วนได้จัดเลย ผักกระเดาแล้วก็ยอดผักเม็กอ่อนๆเนี่ย อ่ะแล้วก็ลูกโดดแซ่บๆแล้วก็มะละครับมะละ ขี้นกเข้านี่แหละอ่ะแซ่บๆก็บรรยากาศดีๆทุ่งนา ใต้ตีนเขาเหมือนเดิมนี่ สำหรับมื้อนี้ผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ลุงอ้วนด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุงอ้วนในการทำคลิปต่อๆไป อ่ะสำหรับมื้อนี้จากลากันด้วยบรรยากาศค่ำๆทุ่งนาใต้ตีนเขาเหมือนเดิมคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ ปูนปูน